สวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผม วันนี้ได้มีน้องท่านหนึ่งนะครับผมเคยคอมเมนต์เอาไว้ว่า พี่นกสายขน ไปบนสนามไม่ค่อยร้องนะครับผมเอาแต่ สายขนนะ ก็คือสาเหตุของการสายนะครับผมก็มาจาก มันมีตัวไรนะครับผมตัวไรหรือตัวแมลงเล็กๆ กัดนกกรงนะครับผมมันก็เลยออกมาในรูปแบบสายขน บางตัว หันกลับไป ลูดกินโชว์เลยนะครับผมในสนาม ก็คลิปก่อนหน้านี้ก็เคยบอกไปแล้วนะครับผมว่าให้อาบน้ำตะไคร้ มันมีอยู่2วิธีนะครับผมวิธีที่1ก็คืออาบน้ำตะไคร้ วิธีที่2ก็คืออาบน้ำเกลือนะครับผม เกลืออาบน้ำ แต่วันนี้ผมจะมาทำวิธีที่ผมใช้นะครับผม ก็คือ ใช้น้ำตะไคร้นะครับผมมีน้องคอมเมนต์มาว่า ทำยังไงขอภาพประกอบด้วยครับเขาจะได้ทำถูก โอเคนะครับวันนี้ ผมก็มาจะให้นะเดี๋ยวก็จะให้ดูอุปกรณ์ก่อนนะครับผม และนี่ก็ พระเอกของเรานะครับผม ตะไคร้ เห็นไหม ใช้สัก 3-4 ต้นนะครับผมไม่ต้องเยอะนะครับผม แล้วก็ นี่ เอามาทำไม เอามาทุบตะไคร้นะครับผม เนี่ยเดี๋ยวก็ตัดไม้ดู ว่าผมทำแบบไหนจนได้น้ำตะไคร้นะครับผม ทำวิธีให้ดูเลยเดี๋ยวก็ขวานให้ดูแล้วก็ไปจนถึงเอาไปใส่ในกรง นะครับผมเอาไปใส่ในกรงน้ำนกว่าใส่ตรงไหนอะไรยังไง มาดูกันครับผม มาขั้นแรกนะครับผม ขั้นแรกเราก็ตีก่อนเลยนะครับผม คือนำมาทีละขั้นแล้วก็ตีก่อนเลยนะ ตีให้ละเอียดนะครับผมให้น้ำมันออกมานะน้ำจากนี้ออกมาเลยนะครับ คือใจความสำคัญต้องตีให้ละเอียดนะครับผมทุกก้านนะ ตีให้น้ำออกมาเยอะยิ่งดีนะครับผม แล้วเพื่อนๆจะเห็นมันจะเป็นชานแบบนี้นะครับ นี่ เห็นไหม แบบนี้เกือบจะได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวตีต่ออีกสักนิดให้น้ำออกมาเยอะๆนะ แบบนี้คือได้เลยนะครับผม ใช้มีดนะครับผม เราซอยไปเท่าไหร่ก็ได้นะครับผม แต่ผมก็ซอยประมาณนี้ตลอดนะ เห็นไหมครับ นี่เราได้วัตถุดิบแล้ว ใช่ไหม ให้เพื่อนๆไปเอาหม้อใส่น้ำ แบบนี้ เห็นไหมครับผม ผมก้ม มาดูอยู่นะครับผม นี่น้ำที่เราจะใช้นะครับผม คือเพื่อนๆสามารถต้มใส่ขวดไว้ได้เลยนะครับผม เพราะว่าเราใส่ขวดไว้ใช่ไหมเราก็เก็บมาใช้ได้ตลอดนะ ใส่ตู้เย็นก็ได้แต่เมื่อเย็นๆเราอย่าเพิ่งเอาให้นกนะเราตั้งให้อุณหภูมิปกติก่อนนะครับผม มาเลยนะครับผมใส่ไปเลย ไปเดี๋ยวตัดไปตอนไปขึ้นเตาแก๊สนะครับผม นี่ หลังจากที่เราเตรียมมาเสร็จนะครับผมเราก็ ขึ้นเตาแก๊สเลยนะครับผม เห็นไหม คือให้เพื่อนๆ ต้มไปจนน้ำ ออกแบบสีเขียวๆคือน้ำสมุนไพรออกมาแล้วครับผม ใช่ไหมนี่คือเราเปิดแบบนี้เลย เรามาต้ม คือเราต้มเอาน้ำ จากตะไคร้ออกมาเยอะที่สุดนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ในแก้วน้ำให้นกกรงของเราอาบกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะจำลองให้ดูนะเดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ จำลองในกรงให้ดูครับผม มาดูกันครับผม เดี๋ยวรอมันสุกสักแป๊บนะรอให้มันน้ำเขียวๆออกมาเยอะๆ โอเคนะเดี๋ยวผมตัดไปตอนเอาไปใส่ในกรงให้นะครับผม หลังจากที่ผมได้ต้มเสร็จใช่ไหมครับผม น้ำก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผม เห็นไหมเขียวๆเลยครับผม นี่น้ำตัวนี้เราเอาไปให้นกอาบนะครับผม มันจะออกเขียวๆเลยนะครับผม มาเรามาใส่ในกรงกันให้ดูนะครับผม นี่เป็นกรงใช่ไหมครับ นี่ เห็นไหม นี่นะครับผม ใส่แบบนี้เลยครับผม แล้วก็ ฝากไว้ด้วยนะครับผม น้ำต้องเย็นนะครับผม ไม่ใช่ว่าต้มร้อนๆแล้วเอาไปให้อาบเลยนะครับผม ตายพอดีนะ สำหรับคลิปนี้ใครที่คิดว่าได้ความรู้ จะมากหรือจะน้อยก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปแก้ปัญหา นกสายขนนะครับผม ก็คือเรากำจัด ไรตามตัวมันโดยการอาบน้ำตะไคร้นะครับผม ครับลาไปก่อนวันนี้ก็ มีความรู้มาให้กันเท่านี้สวัสดีครับ